ฝนธนสุนทรโผล่ไอจี ตั๊กศิริพร หลังดราม่าโซเชียลลาวเดือดร้องเพลงในวัด เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าจนได้ เมื่อนักร้องดังอย่าง ตั๊กศิริพร นั้นก็ถึงกับทนไม่ไหว ต้องรีบออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังโซเชียลลาวเดือดปมร้องเพลงในวัดที่เวียงจันทร์ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าข่าวนี้ไม่มีมูลความจริงนะคะ เพราะพี่ตั๊กทำถูกทุกขั้นตอนไม่มีการข้ามหน้าข้ามตาเด็ดขาดขออนุญาตท่าน เจ้าอาวาสเรียบร้อยขออนุญาตตำรวจที่ไปดูแลประจำที่วัดเรียบร้อยขออนุญาตญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดเรียบร้อยขออนุญาตหมดทุกขั้นตอนค่ะ และวันนั้นโชคดีที่คนไม่เยอะด้วยค่ะ ผู้คนที่มาก็มาขอถ่ายรูปกับพี่ตั๊กปกติเลยค่ะ น่ารักมากๆๆๆน่ารักพอทุกคนเลยด้วยค่ะ พี่ได้ข่าวว่าข่าวนี้กุขึ้นมาแค่คนบางกลุ่มต้องการให้เป็นดราม่าแค่นั้นเองค่ะ พี่บอกเล่ยอนะคะ คนสปป.ลาวน่ารักกับพี่มาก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 ไปครั้งนี้ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ เขาขอบคุณที่เราไปกระตุ้นการท่องเที่ยวเขาด้วยซ้ำเพียงแต่เขาเสียดายเขาอยากให้เรานุ่งสิ้นเราไม่ได้เตรียมไปขอเขาเป็นครั้งหน้าค่ะบอเลยไม่มีปัญหาใดๆนะคะ ราบรื่นมากๆคนสปป.ลาวน่ารักมากค่ะ อีกทั้งงานนี้นักร้องลูกทุ่งดัง ฝนธนสุนทร นั้นกอดไม่ไหวโผล่ไอจีตัวแม่ ตั๊กศิริพร หลังดราม่าโซเชียลลาวเดือดร้องเพลงในวัด โดยเธอนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ฝนก็ร้องเพลงในวัดบ่อยค่ะ และเจตนาเราดีด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ค่ะ